ครับสวัสดีครับผมประดิษฐ ศรีเพชรครับวันนี้เราจะมาละลายคันคูในน้ำครับผมพี่น้องดูครับพี่น้อง ลงมาในหนองสาครับ น้ำท่วมแท็กพอดีครับโชคดีครับโชคดีแค่น้ำท่วมแท็ก ไม่ท่วมถึงเครื่องครับ ดูระดับน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเช็คดูครับโอ้ท่วมมุงกีครับเห็นนะครับไม่ใช่ตื้นๆนะครับพี่น้อง แต่ผมก็จะมาละลายคันคูออกครับผม นี่แหละครับพี่น้องละลายคันคูออก ก็ทำง่ายครับไม่ได้ยาก เพราะว่าดินข้างล่างมันเป็นดินเหนียวแข็งครับพี่น้องลงได้ครับ ยกเว้นเป็นดินขี้ตมที่ว่ามันลึกเกินไปครับถ้ามันลึก แบบ เป็นตมถึง2 เมตรนี่ครับอันตรายครับพี่น้องโอกาสที่แมคโครเราจะจมน้ำนี่เยอะครับผมพี่น้องครับ ดูครับพี่น้องนี่คือ เขาเรียกว่า แนวคันดินครับผมที่ผมจะต้องลง มาละลายครับ เสียงถ้า บางท่านอาจจะถามว่าเสี่ยงไหม ก็ถ้าน้ำลึกแค่ประมาณเมตรนี่ก็ น่าจะได้อยู่ครับพี่น้อง ไม่ลึกเกินครับ ทำไปครับงานสบายสบาย ก็ไม่ยากก็ไม่ง่ายครับ สไตล์หนุ่มบ้านนอกครับผม ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ค่อยๆลากดินขึ้นไปครับผมพี่น้องตักดินขึ้นไป เอาดินขึ้นไปข้างบนครับ ลงมาข้างล่าง <laughs> บางท่านว่าจะเอ๊ะทำไมไม่ขุดทีเดียวขุดทีเดียวไม่ได้ครับมันมีน้ำครับเนี่ยเช็คดูอีกทีหนึ่งครับนะครับ น้ำท่วม เป็นเม็ดกว่าครับ ผมจะต้องเอาดินขึ้นไปข้างบนให้หมดครับนี่ครับผม เบี่ยงกันไปครับ เจ้าภาพเป็นท่านนายตำรวจครับ พูดจาดี พูดจาดีมีทิป ก็จะทำได้ <laughs> จากทีมงานเราครับ คนอื่นเขาไม่ทำแต่ประดิษฐ ศรีเพชรทำครับ <laughs> ฝากกดติดตามด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางหรือว่าภาคใต้ครับภาคใต้ ล้วนแต่เป็นพี่น้องกันทั้งนั้นครับผม ฝากด้วยนะครับผมช่องประดิษฐ ศรีเพชรครับผม หนุ่มตัวน้อยๆทำเพื่อความบันเทิงครับผม สายงานเราเป็นสายบันเทิงครับ ไม่ได้ทำเพื่อ เป็นมืออาชีพอะไรแต่ทำเพื่อความบันเทิงดูแล้วจะได้เพลินหูเพลินตาครับผม ดูการทำงานแบบ แต่ละท้องที่ไม่เหมือนครับผม